ผมไม่อยากให้ออกมาต่อสู้อะไรแบบเนี้ยครับ คือเพราะไม่งั้นบางครั้งบางเรื่องมันก็ไม่จบ ผมโดนเดี๋ยวแป๊บนึงมันก็จะคงหายไปอะไรน้องออกไป ผมก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีอะไรมากระทบน้องอีกหรือเปล่าทั้งๆที่ตัวน้องไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายยังไงผมก็ก็เป็นห่วงความรู้สึกของเขาอยู่ดีอะไรเงี้ย ก็อยากที่จะ พยายามพาเขาไปให้ถึงปลายทางให้ได้
ต้องค่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องหลังจากที่เราได้เปิดตัวน้องอ่าสาลี่ไปทีนี้ก็มีรูปภาพ
ครับ
อ่าของคุณเบลผุดขึ้นมาอันนี้อยากจะชี้แจงยังไงบ้าง
ครับ จริงๆผมไม่ได้จริงๆผมมีคนส่งมาให้ผมดูบ้างแล้วแหละครับ แล้วก็ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะสำหรับผมคือผมกับพี่เมเปิลนะครับ คือผมรู้จักกันอยู่แล้ว แล้ววันนั้นเป็นวันที่ผมไปทานข้าวของเชฟถนอมครับ แล้วก็จริงๆพี่เมเปิลอ่ะจะกำลังจะกลับแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยเดินไปข้างหน้าพอดีครับ แล้วก็เลยบอกพี่เมเปิลอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับเข้าไปด้วยกันใหม่ก่อนนี่ครับ เราก็เลยได้เข้าไปอีกรอบหนึ่ง
อืม
ครับผมก็ได้ไปทานข้าวได้ไปรู้จักคนนั้นคนนี้อยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นพี่เบลใช่ไหมครับถ่ายวันนั้นผมก็เพิ่งรู้จักพี่เบลครั้งแรกเหมือนกันนะครับไปรู้จักพี่เบลที่นั่นครับ
อืม อืม อ่า
ตอนแรกตกใจไหมคะพอภาพมันออก
ไม่ได้ตกใจเลยครับ คือผมก็รู้สึกว่าคือผมกับพี่เมเปิลอ่ะสนิทกันมากๆ เป็นพี่น้องเป็นพี่สาวผมเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นพี่สาวที่ผมสามารถคุยได้ทุกเรื่องนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศกับแก๊งไม่ใช่แค่กับพี่เมเปิลนะครับ คือเรามีแก๊งของเราครับ ที่เป็นแก๊งที่ไปเที่ยวต่างประเทศอยู่ที่เกาหลีเลยครับ แล้วก็รู้จักกันหมดอยู่จำนวนหลายคนเหมือนกันเนี่ยครับผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไร
แต่พอ แต่พอข่าวมันออกมามันไม่ได้เป็นในแบบนั้นน่ะเนาะ
ในทิศทางนั้นเออ
คือผมก็ไม่สามารถที่จะแบบบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะมาชี้แจงอะไรต่างๆได้อะไรอย่างงี้ครับ อะไรที่มัน จริงไม่จริงอะไรเงี้ยสำหรับผมมันก็ อืมมันก็ทำอะไรไม่ได้มันสุดท้ายคนที่จะคอมเมนต์ก็จะมีทั้งคนชอบคนเกลียดคนรักคนไม่รัก เราไม่สามารถไปห้ามเขาได้อะเพราะฉะนั้นผมทำอะไรไม่ได้นอกจากปล่อยไปอย่างน้อยเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงแล้วก็พี่เมเปิลยังทักผมมาเลยว่าดูสิ <laughs> ผมก็อืมผมก็ทำได้แค่อืมพี่ตามนั้นครับ <laughs> อะไรอย่างนั้นไป
แต่จังหวะมันมันเป๊ะเหมือนกันเนาะเพราะว่าจริงๆภาพนี้มันตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนที่เราจะออกมา
นานมากแล้วครับจริงๆก็ผมไปนานมากแล้วนะ
เออ อืม
แล้วก็ไม่รู้คือผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่เบลถ่าย
อ่ะ
ผมไม่รู้เลยแล้วก็มาเห็นวันนั้นใช่ไหมมันคือภาพมาจากของพี่เบลใช่ไหมฮะผมก็มารู้ในวันที่มีคนส่งมาให้ผมเนี่ยแหละครับ
อันนี้เราต้องเคลียร์น้องเขาไหมคะว่าแบบอะไรยังไง
อ๋อไม่น้องรับทราบอยู่แล้วครับเพราะว่าวันนั้นผมก็บอกน้องอยู่แล้วว่าผมเจอใครบ้างอะไรครับแล้วก็อยู่กับใครครับ
ล่าสุดเขาออกมา
ออกมาตอบคอมเมนต์อ่า
สามีเขาออกมาปกป้องเราว่าเออจริงๆแล้วในภาพเขาเองก็รู้จักอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นแล้วหรือยังอ่ะ
อืมครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
อืม รู้สึกยังไงบ้างพอเขามี react
รู้สึกยังไงบ้าง อืม
เอ่อ คือสำหรับผมคือ เหมือนผมอะก็คุยกับน้องตลอด อะไรอย่างงี้ครับ คือผมก็เลยไม่ได้ไปแบบใส่ใจอะไรมาก อะไรเงี้ย แค่อย่างน้อยเรารู้กันอยู่แล้วอะว่าน้องรับทราบ ก อยู่แล้ว น้องรู้อยู่แล้วว่าผมไป แล้วก็รู้ว่าผมไปอยู่กับใคร อะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมแค่ บอกน้องไว้ประมาณหนึ่งเฉย ๆ ว่าบางครั้งเราก็ ผมไม่อยากให้ออกมาต่อสู้ อะไรแบบเนี้ยครับ คือเพราะไม่งั้นบางครั้งบางเรื่องมันก็ไม่จบ
อืม
อย่างน้อย เออ ผมโดน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็จะคงหายไป อะไรเงี้ย ถ้าเผื่อสมมุติน้องออกไป ผมก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีอะไรมากระทบน้องอีกหรือเปล่า ทั้ง ๆ ที่ตัวน้องไม่ได้ทำอะไรผิดเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ
แปลว่าสิ่งที่ตรงห่วงคือห่วงความรู้สึกเรา
ความรู้สึก
ใช่ครับ ๆ
อืมแล้วเขาได้รับผลกระทบเยอะไหมคะ
เอ่อ จริง ๆ ก็ไม่ได้รับเยอะอะไรขนาดนั้น คือผมก็เป็นห่วงแหละ หลัก ๆ คือผมเป็นห่วงความรู้สึกของน้อง เพราะว่าน้องก็ยังแบบไม่ได้ไปมีประสบการณ์ตรงนี้เยอะมากมายอะไร อะไรครับ แล้วก็พอเขาต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย คือมันไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเจอมันแค่นี้ หรือว่ามากน้อยแค่ไหน ที่เขาอาจจะไม่ได้เล่าให้ผมฟังอีกหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากให้ออกไปต่อสู้ หรือออกไป attack อะไรมาก อย่างงี้ครับ เพราะว่า
ตรงคิด
ครับ
อ่ะ
อา ได้ได้ครับไม่เป็นไร
โทษโทษโทษ อ่ะขอโทษนะก็คือแปลว่าตรงเชื่อไหมว่าน้องจะรับมือ
กับ
กับสิ่งเหล่านี้ได้
โซเชียลได้
เอ่อ ผมก็มีความเชื่อนะว่า ว่า ว่าน้องจะ ว่าน้องจะเก่งแล้วก็ไหวกับเรื่องตรงนี้ เพราะว่าน้องก็บอกผมอยู่เสมอว่าน้อง น้องไม่สน อย่างน้อยคือเราฟังกันและกัน อย่างงี้ครับ แล้วก็ แล้วก็ผมก็เห็นน้องคอยพูดอยู่บ่อย ๆ อะไรเงี้ยว่า "ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ" อะไรเงี้ยครับ คือ คือมัน มันก็ทำให้เรา เราโล่งใจไปประมาณหนึ่ง แต่สุดท้ายยังไงผมก็ ก็เป็นห่วงความรู้สึกของเขาอยู่ดี อะไร
แปลว่าเรามีการคุยกันในระดับหนึ่งแล้วว่า
ครับ
การที่เราจะ
เออ
ศึกษาดูใจจะคบกัน เราจะต้องเจอแบบ
ใช่ครับ ๆ ผมบอกเอาไว้แต่ต้นแล้ว อะไรเงี้ยครับว่า ว่ามันจะต้อง มันคงจะมีเรื่องอะไรแบบนี้อีก ไม่รู้ต่าง ๆ มากมาย เพราะว่าอนาคตเราก็ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่อย่างน้อยเราคุยกันใน เราคุยกันทุกเรื่อง เราเล่าให้ฟังทุกเรื่องในทุก ๆ วัน อย่างงี้ครับ อืม อย่างน้อยผมว่ามัน มันก็เป็นสิ่งที่ดี
แปลว่าตรงคิดอยู่แล้วว่าการที่เราจะมีใครสักคน คนที่จะมาคบกับเรา เขาจะต้องเจอเรื่อง
จริง ๆ ก็คิดเอาไว้อยู่แล้วครับ คิด คิดเอาไว้อยู่แล้ว อะไรเงี้ย ก็ ก็ ก็อยากที่จะ พยายามพาเขาไปให้ถึงปลายทางให้ได้ อืม
น้อยใจไหมตรง
ที่แบบเออ
น้อยใจไหมที่คนจะแบบว่า
น้อยใจไหม ผม อาจจะเป็นช่วงแรก ๆ ที่ผมเคยผ่านมาแล้ว อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันไม่ได้มีคำว่าน้อยใจ มันไม่ได้อยู่กับผมแล้วอะ มันมีแต่คำว่าเป็นห่วงมากกว่ากับคนที่จะต้องเดินทางไปกับเรา แล้วสิ่งที่เขาต้องมาเจอโดยที่เขาอาจจะได้ไปเจอในสิ่งที่ดีกว่านี้ก็ได้ อะไรเงี้ย แต่เขาเลือกที่จะเดินเส้นทางนี้ ผมก็เลยค่อนข้างรู้สึกความเป็นห่วงกับความรู้สึกของเขาในสิ่งที่ระหว่างทางของการที่เดินไปกับผม แล้วเขาต้องเจออะไรแบบนี้ อะไรเงี้ยครับ ก็เลยจะเป็นห่วง ณ ตรงนี้แหละ
เราเรา
จริง ๆ มีทั้งแบบล่าสุดเนี่ยก็น้องก็มาเล่าให้ฟังว่า มีทั้ง เอ่อ น่าจะเป็นโหรหรือหมอดูอะไรไม่รู้ครับ คือเขาทำช่อง แล้วก็เหมือนเอาดวงของผมกับดวงของน้องเนี่ยไปดู
เออ
แล้วก็มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ แล้วเขาเอาไปลงใน ใน Social อะไรอย่างงี้ครับมัน
อ่าในช่องทางโซเชียลเขา
มันก็ทำให้ตัวน้องเองก็รู้สึกไม่ดีอีกว่า เฮ้ย การที่ คือเอาไปดูได้ แต่ไม่ใช่การที่เอามาลง อะไรแบบเนี้ยครับ ซึ่งมันก็อาจจะมีคอมเมนต์เข้าไปอีกว่ามีทั้งดีทั้งไม่ดี อะไรเงี้ย มันเป็นดวงของเรา อะไรเงี้ย แต่ว่า เออ เขาก็คงไม่น่ามีสิทธิ์เอาของเราไปลงแบบนั้นหรือเปล่า อะไรเงี้ยครับ
เขาทำนายทายทักมาว่ายังไงบ้าง
เออ ผมก็ไม่ได้เข้าไปฟังเหมือนกันครับ แต่ว่าเหมือนน้องมาเล่าให้ผมฟัง อะไรเงี้ยครับ ซึ่งเขาก็ แต่จริง ๆ ผมว่าก็ไม่มีใครดูได้ชัดเจนหรอก ตราบใดที่เขาไม่ได้รู้เวลาเกิดเราอย่างแน่นอน
อืม
อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าอย่างน้อยเขามีชื่อ มีวันเดือนวัน
วันเดือนปีเกิด
ปีเกิดที่ search ตามกูเกิลแล้วก็เจอ อะไรเงี้ย ไปดู
อืม
อืม แต่ ส สำหรับผมนะ ผมว่าการที่เอาไปลงแบบเนี้ย มันก็ มันก็อาจจะไม่ได้เหมาะหรือเปล่าในสิ่งที่คุณทำ อะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็เป็นดวงของเราอะ แล้วเราก็ยังไม่ได้รับให้อนุญาตในการดูในขนาดนั้น
อืม อันนี้ฝากฝากบอกได้เลยใช่ไหมว่าเขายังไม่ได้อนุญาตให้ลงนะ
ใช่ครับ ๆ
กับน้องได้เคลียร์และเข้าใจกันแต่ทีนี้กับผู้ปกครองกับเออพ่อแม่ของน้องเขาเข้าใจไหมเขาเข้าใจในตัวเราไหม
ครับ อืม จริง ๆ ก็เราคุย ผมกับแม่ของคุณแม่น้องกับคุณพ่อน้องก็คุยกันตลอด อย่างงี้ครับ ก็สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ ที่ เอ่อ ผมแฮปปีมาก มีความสุขมาก เพราะว่าอย่างน้อยคนที่เข้าใจเรา คือก็มีคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยที่เขาคอยรับฟังเรา ยังไม่ตัดสินเราจากคอมเมนต์ต่าง ๆ แล้วเราก็ มันทำให้เราที่จะเปิดใจกับทุก ๆ อย่าง เปิดใจกล้าคุยกับทุก ๆ เรื่อง เล่าให้คุณพ่อคุณแม่ของน้องฟัง อะไรอย่างงี้ครับว่า จะเป็นยังไง เราจะเดินทางไปแบบไหน เราใช้ชีวิตยังไงในทุก ๆ วัน อะไรอย่างงี้ครับ มันทำให้เราสบายใจ แล้วมันก็เป็นเหมือน เอ่อ เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยู่แล้วผมไม่ต้องมีอะไรปิดกั้น ไม่ต้องมีกำแพง แล้วผมอยู่ด้วยแล้วผมมีความสุข
อืม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top Dara และแฟนเพจ Facebook Top Dara ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ